เอาละครับผมนะในวันนี้เรามาอยู่ใน Skibidi Toilet นะครับที่กำลังเป็นไวรัลกันตอนนี้มากๆนะครับผมเปิดไปทางไหนนะครับก็จะมีแต่ตัวละครนะครับหัวกล้องนะครับผมนะหัวลำโพงหรือว่าที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับหัวโถส้วมของเรานั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งสองฝั่งด้วยกันเนาะก็จะมีฝั่งหัวโถส้วมนะครับผมแล้วก็หัวกล้องแล้วก็หัวลำโพงนะครับแล้วก็ตอนนี้เหมือนจะมีหัวทีวีเข้ามาใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าในนี้นะครับก็จะมีตัวละครคือเยอะมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวละครในซีรีส์นี้กันนั่นเองนะครับผมนะก็จะมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ตัวละครเลยนะครับผมนะถ้าเกิดพูดชื่อผิดหรือว่ามีตัวละครไหนที่ตกหล่นลงไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับก็ถ้าเกิดชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ โอเคครับผมเรามาพบกับตัวที่หนึ่งเลยนะครับผม normal Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมเป็นตัวแรกของ Animation เรื่องนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะตัวที่สองนะครับผมเป็น Unilaw Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมนี่จะเป็นตัวที่ติดอยู่กับกำแพงหรือว่าแบบนี้เลยนะครับไม่สามารถขยับได้นะครับตัวที่สามนะครับ Giant Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมนะก็ชื่อตามตัวครับผมตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะต่อมานะครับผมนะเป็นตัวที่สี่นะครับผมนะ Medium Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวขนาดกลางๆนะครับผมนะไม่สูงไม่ตัวเล็กนะครับแล้วก็มีตัวกลางก็ต้องมีตัวที่ห้านะครับผม Mini Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมนะก็จะออกมาพร้อมกับ Medium Toilet เลยนั่นเองนะครับตัวต่อมานะครับผมตัวที่หกนะครับ Drone Skibidi Toilet นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นโดรนนะครับสามารถบินได้อะไรได้แบบนี้นั่นเองนะครับตัวต่อมาครับผมตัวที่เจ็ดนะครับผมนะก็จะเป็น Flying Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมนะก็ Flying ก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าความสามารถพิเศษก็คือสามารถบินได้นั่นเองนะครับตัวที่แปดนะครับผม ดี เจ Skibidi Toilet นั่นเองนะครับเราจะเครียดอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะก็ต้องมีความตอนนี้ความมันกันหน่อยเนาะก็ใส่ ดี เจ เข้ามาเลยนั่นเองนะครับตัวที่เก้านะครับผมนะ G-Man Skibidi Toilet นั่นเองนะครับเหมือนจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดของเรื่องนี้แล้วนั่นเองหรือเปล่านี่ผมไม่รู้เหมือนกันก็ใครรู้คอมเมนต์ได้นะครับผมตัวที่สิบนะครับเป็น Police Skibidi Toilet นั่นเองนะครับก็โถส้วมตำรวจนั่นเองนะครับผมนะตรงตัวแบบนี้เลยนั่นเองนะครับตัวที่สิบเอ็ดนะครับผมนะ Holy Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะโคตรเท่เลยทุกคนนะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับตัวที่สิบสองนะครับผมนะ Triple Giant Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นหัวโถส้วมนะครับติดกันตัวใหญ่สามตัวแบบนี้เลยนั่นเองนะครับตัวที่สิบสามนะครับผมนะก็จะเป็น Giant Rocket Skibidi Toilet นั่นเองนะครับก็จะมีแบบจรวดนะครับผมนะพิซซ่าอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับผมนะสามารถบินได้นะครับตัวที่สิบสี่นะครับผมนะ Hat Skibidi Toilet นะครับตัวนี้คือแบบมีความโคตรไวนะครับว่องไวแล้วก็พลิ้วมากนะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวที่สิบห้านะครับ Spy Skibidi Toilet นั่นเองนะครับก็เอาไว้แบบสอดส่องนะครับสอดแนมนะครับนะฝั่งของศัตรูนั่นเองนะครับนะแล้วก็ตัวที่สิบหกนะครับ Spider Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมหรือว่าโถส้วม แมงมุมนั่นเองนะครับผมนะชื่อแบบโคตรตรงตัวเลยนะครับตัวต่อมาครับผมตัวที่ สิบเจ็ด นะครับ Camouflage Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมนะเป็น Skibidi ตัวนี้เลยนะครับผมลายพรางโคตรเท่เลยนะครับตัวต่อมานะครับผมตัวที่ สิบแปด นะครับ Hydra Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมก็คือ Hydra ห้าหัวนั่นเองนะครับสำหรับเอ่อโถส้วมห้าหัวตัวนี้นั่นเองนะครับตัวที่ สิบเก้า นะครับผม Robber Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมนี่ใส่โม่งหน้ากากดำแบบนี้นะครับเป็นโจรหรือเปล่านะฮะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวที่ ยี่สิบ นะครับผมนะ Black Hat Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะคล้ายๆกับเอ่อ Hat ตัวนั้นเลยนะทุกคนแต่อันนี้มีผิวสีดำนั่นเองนะครับตัวที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะก็จะเป็น Glitchy Skibidi Toilet นะครับตัวนี้ผมไปดูมาอยู่นะครับค่อนข้างว่องไวนะครับโอ้โหแบบโคตรเร็วอ่ะคือแบบแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายเลยนะครับตัวที่ ยี่สิบสอง นะครับ Parasit นะครับผมนะ Skibidi Toilet นั่นเองนะครับตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถควบคุมนะครับผมนะฝั่งศัตรูได้นั่นเองนะครับตัวที่ ยี่สิบสาม นะครับ Doctor Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมนี่จะเป็นตัวนี้เลยนะครับสำหรับ Doctor Skibidi Toilet นะครับผมนะหัวแก่ๆอยู่ข้างบนอ่ะ ตัวที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมนะ Giant Militant นะครับ Skibidi Toilet นั่นเองนะครับนี่ตัวนี้ก็มีปืนลำแสงก็คือน่าจะโคตรเก่งเลยนะครับแล้วก็ตัวที่ ยี่สิบห้า นะครับผม Mutant Skibidi Toilet นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมยืนแบบกลางๆอยู่ตรงหน้าเลยนะครับผมแล้วก็มาตัวสุดท้ายนะครับของฝั่งโถส้วมนะครับก็คือ Mega G-Man Skibidi Toilet นั่นเองนะครับก็จะเป็นร่างใหม่นะครับของ G-Man ของเรานั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะต่อไปนะครับจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่มาต่อสู้กันนั่นเองนะครับตัวที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมนะจะเป็น normal camera man นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นร่างปกตินะทุกคนนะสำหรับตัวนี้นะครับแต่ที่จริงมันก็เป็นตัวที่สามารถปลิดชีพของฝั่งโถส้วมได้เลยนั่นเองนะครับตัวต่อมาครับตัวที่ ยี่สิบแปด นะครับเป็น normal camera girl นั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็นตัวละครที่เป็นผู้หญิงนะครับเป็นหัวกล้องนั่นเองนะครับตัวต่อมานะครับ Big Camera Man นั่นเองนะครับผมนะก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบตัวใหญ่นะครับผมนะค่อนข้างเท่เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะคือแบบโคตรสูงนะครับตัวต่อมานะครับผมนะจะเป็น Spider Camera นะครับเป็นตัวที่ สามสิบ นั่นเองนะครับผมนะก็คือข้างบนเป็นกล้องนะครับขาเป็นแมงมุมนั่นเองนะครับตัวต่อมาตัวที่ สามสิบเอ็ด นะครับเป็น Titan Cameraman นั่นเองนะครับตัวนี้ก็โคตรเท่นะครับตัวโคตรใหญ่นะคนเนาะเป็นตัวละครที่โคตรเท่โคตรอึดนะครับตัวต่อมานะครับเป็น White Cameraman นั่นเองนะครับก็น่าจะอารมณ์แบบเป็นคนคอยเออประดิษฐ์ของนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับตัวต่อมานะครับจะเป็น normal speaker man นั่นเองนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับวันนั้นที่ต่อสู้ร่วมกับฝั่งของ Camera Man นั่นเองนะครับตัวที่ สามสิบสี่ นะครับผมนะจะเป็น Giant นะครับ Speaker Man นั่นเองนะครับนี่จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนะก็จะเป็นร่างใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับผมนะคล้ายๆเหมือน Big Camera Man นะตัวต่อมานะผมนะก็จะเป็น Diver นะครับผมนะ Speaker Man นั่นเองนะครับเป็นตัวที่ สามสิบห้านั่นเองนะครับผมนะก็เอาไว้ขี่โถส้วมอะโคตรเท่นะครับตัวที่ สามสิบหก นะครับจะเป็น Spider Speaker นั่นเองนะครับผมนี่โคตรเท่เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะทุกคนตัวละครนะครับผมนะเปลี่ยนแค่แบบจากคาเมล่าเป็น Speak เอ้ยเป็น Speaker อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับตัวต่อมาครับผมนะเป็น Giant เอ้ย Titan Speaker Man นะครับผมนะก็เป็น ตัวลำโพงร่างยักษ์นะครับ ตัวต่อมาผมเป็น Copter Speaker ได้เลยนะครับผมนี่โคตรเท่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมโหตัวละครเขา create ดีนะครับ ตัวต่อมาตัวที่ สามสิบเก้า นะครับผมเป็น Big Plasma Cameraman นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นยิงแสงพลาสมาได้นะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ตัวต่อมาครับผมนะตัวที่ สี่สิบ นะครับ Plasma Tank นั่นเองนะครับผมนี่โอ้โหโคตรเท่นะครับเป็นรถถังนะครับผมนะยิงลำแสงพลาสมาได้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่เพิ่งมาตัวล่าสุดเลยนะครับก็คือ ที วี Man นั่นเองนะครับผมนะก็จะปล่อยแสงเนาะทำให้ฝั่งของโถส้วมเนี่ยหยุดนิ่งนะครับแล้วก็สามารถจัดการได้ง่ายนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมนะสำหรับ สี่สิบเอ็ด ตัวละครนะครับผมนะของ Animation Skibidi Toilet ครับผมนะที่เป็นไวรัลในตอนนี้นะครับผมถ้าเกิดมีตัวละครตัวใดนะครับที่ตกหล่นลงไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าเกิดตกหล่นตัวไหนไปก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับที่สำคัญนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับผมนะช่องหลักเลยนะครับผมนะชื่อช่องดาวฟุก บูมนั่นเองนะครับผมนะที่เป็น original เลยนะครับผมก็สามารถไปกดติดตามกดดูได้นะครับเขาก็จะทำแอนิเมชันมาใหม่นะครับตอนล่าสุดก็ตอนที่ สี่สิบ แล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เพื่อนๆชอบตัวไหนกันเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนโหดสุดนะครับวันนี้สำหรับทั้งสองฝั่งนะครับของฝั่งโถส้วมนะครับผมแล้วก็ฝั่งครึ่งล่างเป็นคนเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าทีมไหนจะชนะนะครับผมนะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมส่วนใครอยากทำคลิปแบบไหนอีกนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ